สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็กเกจฟีเจอร์มาดูกันว่าเราจะเปิดสุ่มได้ใครบ้าง โอเคมาดูกันเลย เข้าตรงนี้อ๋อ มาของฟรีมาดูของฟรี หนึ่งครั้ง โอเคมาดูกันว่าจะได้ใคร โอ้โคตรตื่นเต้นเลย ดูสูตรดูสูตร สูตรคิดเองนะ สูตรนี้คิดเอง มาดูกันว่าจะได้ใคร ขอขอ ขอเลวันนะ ขอเลวันเลวันดอฟสกี้ขอเลวันดอฟสกี้ ขอเลวันขอเลวัน ขอแค่เลวัน ได้โปรดขอแค่เลวัน โคตรอยากได้เลยเลวันดอฟสกี้มาดูกันว่าจะได้ไหม โอเค พร้อมหรือยัง ใส่เลยครับโอ้ มาดูกันว่าจะได้ใครมาดูกัน ใครนะมาดูกันว่าจะได้ใคร ขอขอเลวันขอเลวันโอ้โหมา โอ้โหบาร์เซโลนา ใครวะ อันซูฟาติใช่ไหม โอ้โห อาราบ้าใช่ไหม อาดาอาดามาโอ้ โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งร้อยทองหนึ่งร้อยทองเอาใหม่ ขอขอเลวันเถอะขอเลวันเถอะ มาดูกันว่าจะได้ใครมาดูกัน ขอเลวันขอเลวัน มาดูสูตรสูตรมั่วๆเอง มาดูเมสซี่ มาดูมาดูว่าจะได้เลวันไหมขอแค่เลวัน ขอแค่เลวันมาดูกันว่าจะได้ไหม ขอแค่เลวันขอแค่เลวันมาดูกันว่าจะได้ไหม มาดูสูตรสูตรสูตรคิดเองมั่วๆนะ มาดูว่าจะได้ไหม ดูดูดู โอเคโคตรตื่นเต้นเลย ดูก่อนดูก่อน โอเคพร้อมละ หนึ่งร้อยทองแรก มาดูกันมาดูกันมาดูกันโอ้โห จะได้ใคร โอ้โห ใครวะ เท้าซ้าย อะไรวะเบอร์สิบเอ็ดฮะอย่าบอกนะ โอ้โหมุฮัมมัดซาลา โอ้โหได้ซาลาโอ้โหก็ภูมิใจเลยได้ซาลาล็อกเลยล็อกเลยโอ้โหได้ซาลา โคตรภูมิใจเลยได้ซาลา โอเคหนึ่งร้อยสุดท้ายละ ขอแค่เลวันมาเหอะเลวัน เลวันดอฟสกี้มาเหอะเลวันดอฟสกี้ขอแค่นาย ขอเหอะขอเหอะ ขอเหอะเลวันขอเหอะขอเหอะขอเหอะเลวัน เลวันมาเหอะเลวัน มาเหอะเลวันขอเลวันเลวันได้โปรดเลวัน ฮะใคร จะได้ใครวะโอ้โห บาเยิร์นมิวนิกเบอร์เก้าเลวันดอฟสกี้ โอ้โห ได้เลวันดอฟสกี้ล็อกเลยล็อกเลยโอ้โหล็อกเลย ล็อกเลยโอ้โหได้จนได้เลวันดอฟสกี้ โอ้โห